สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่เจวัน Official นะคะ สวัสดีเช้าวันที่สิบแปดนะคะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะเจ็ดโมงครึ่งโอ้ยเป็นหวัดพี่น้อง เจ็บคอ มื้อนี้อาจจะบ่ได้คุยหลายเด้อค่ะ เสียงพอดี <laughs> กำลังจะไปตัด ไปตัดเกสรอินทผลัมค่ะ เดี๋ยวพาชมดอกไม้ก่อนนะคะ ดอกไม้บ้านแม่ใหญ่ใหม่ ดอกไม้สวยๆบ้านแม่ใหญ่ใหม่ค่ะ มีแต่แนวหอมๆ ดอกมะลิ ดอกลำดวนค่ะพี่น้อง หอมหอม ตื่นเช้าขึ้นมาหอมดอกลำดวนบาน อยู่โรงรถบ้านแม่ใหญ่ใหม่นี่ล่ะ หน้าบ้านนะคะ หอมโชยไปห้องนอนเลยนะคะ หอมขนาดดอกลำดวน นี่ค่ะต้นลำดวนนะคะ ปลูกไว้กันกับอันดอกโมกค่ะพี่น้อง นี่ โมกก็บาน ลำดวนก็บานค่ะ ลำดวนก็บาน โมกก็บาน ดอกแก้วค่ะกำลังบานนะคะ เดี๋ยวดอกโมกหมด เดี๋ยวดอกแก้วก็บานต่อค่ะ กำลังตุมๆนะคะ เขากำลังจะนี่ค่ะ ดอกแก้วนะคะ ดอกแก้วกำลังสิออกตุมๆค่ะพี่น้อง อุ่น ดอกไม้บ้านแม่ใหญ่ใหม่ อันนี้ดอก ดอกกระดาษ โอ้ยพี่น้องเหลืองอุยหุย อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เขาบานในปีนี้นะคะ เหลืองอินเดียค่ะ เหลืองเชียงราย เหลืองเชียงรายนะคะ สวยงามพี่น้องสวยหลาย งามหลายเหลือง แต่มันมันบ่บานโดนค่ะพี่น้อง นี่สวนแม่ใหญ่ใหม่นะคะ งามงามพี่น้องสวย สวยงามนะคะ ได้ฝนแล้วก็เลยออกมาอีกนะคะ สวยงามมากนะคะ เหลืองเชียงราย นี่ค่ะ อันนี้เหลืองพิโลธรนะคะ ยังพันออกดอก ตัดต้นมันค่ะพี่น้องนี่ มันใหญ่หลายก็เลยตัด นี่ต้น จันผานะคะ บู๊ดพี่น้องได้แนวกินอีกแล้วแกงขี้เหล็ก ยอดอวบๆแกงขี้เหล็กใส่หนังหมูนะคะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนดอกไม้งามเหลืองอุ้ยหุย ตัดกับสีทองฟ้าพอดีโอ้ยสวยจัง สวยงามตามท้องเรื่อง กล้วยที่ตัดออก กำลังแตกเห็นไหม อันนี้ผักมะรุมนะคะ เอฝรั่งกิมจู กำลังออกคือกัน กำลังออกดอก หันเป็นออกจังซี่เขาต้องเด็ดยอดไว้ค่ะพี่น้อง เอาไว้แค่สองใบพอเด็ดยอดไว้ เขาจังบ่หล่น หมากจังบ่หล่นค่ะ นี่ชำพริกไว้นะคะ เอาไว้ไปปลูกทุ่งนา ต้นก้านตรงกำลังแตก แกงอ่อม นี่แหละค่ะสวนแม่ใหญ่ใหม่อยู่แบบบ้านๆอีสานบ้านเรานะคะ เมื่อกี้ผักหวานเรามันแตกยอดแต่ไม่ได้เก็บกินนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นอุ้มใหญ่เดี๋ยวอีลิไม่อุ้ยนี่ฝรั่งกิมจูต้นนี้กำลังค่ะ เราตัดแต่งกิ่งไว้กำลังออก ตุมๆดอกออกมาเต็มเลย นะคะอันนี้กิมจูมันเป็นต้นเก่า ต้นดั้งเดิมต้นใหญ่แล้วนะ นี่ค่ะ เอา บักน้อยหน้าบักเขียบก็ออก จังใดน้อบัก ลำไยแนวอยากได้ มะรุมออกดอก อาทูอีทูหลังจากล่วงล่วงละนาวเลยนะคะ อาทูอีทูล่วงละนาวเลย เหลือนิดหน่อยค่ะทุกคน เหลือบ่หลายก็บ่เป็นหยังค่ะ ออกแล้วค่ะพี่น้อง จันเพิ่นออกแล้วบานแล้ว เราจะมาตัดเอาจัน ของ อินทผลัมตัวผู้นะคะ อันนี้จันที่สามนะคะเดี๋ยว ขึ้นไปตัดก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บจันค่ะ จันตัวผู้นะคะเกสรอินทผลัมตัวผู้ อุ้ยล่วงล่วงล่วง แข่งกัน ได้แล้วค่ะ เกสรตัวผู้นะคะ เราได้เกสรตัวผู้แล้วเราก็จะมาผสมกับตัวเมียนี่ค่ะ รอให้เขาจั่นแตก พอจั่นแตกออกมาอันนี้คือต้นตัวเมียนะคะ จั่นแตกเราก็จะเอาเกสรตัวผู้ ที่เราเก็บมา นี่ค่ะ ที่เราเก็บมาตัวผู้เต็มเลย ดอกนี้ได้เยอะเลยไอ้ นี่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะลาไปกับดอกไม้สวยๆในสวนแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ใหม่ด้วยนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ